เราก็เอากระสุนใหม่ใส่เข้าไป เสร็จเลยนะครับผมทีเดียว6ลูก ไวมากเลยครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเป็นวิทยาทานเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่ได้มีเจตนายุยงส่งเสริมให้ใครใช้ความรุนแรง และไม่ได้มีเจตนาคิดร้ายใด ๆ ช่องนี้ไม่ได้จำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนทุกชนิด ปืนทุกกระบอกที่ใช้ในการถ่ายทำเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกกระบอก ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชม โปรดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
สวัสดีครับผมอยู่กับผมเจมส์ช่องรักกันชอบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มีของเล่นใหม่ๆให้กับเจ้าลูกโม่.38ของเรานะครับผม Smith & Wesson โมเดล 15เอาละครับผม ก็จับถือปืนทุกครั้งตรวจสอบความปลอดภัย ไม่มีกระสุนในโม่ นี่นะครับ วันนี้เราก็มีของเล่นใหม่มาให้เจ้าลูกโม่ของเรานะครับ นั่นก็คือนี่ เจ็ตโหลด สปีดโหลด ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร adapt มานะครับ จริงๆมันเป็นของBB กัน ก็ได้มาจากน้อง ซึ่งมันใช้ได้แล้วก็มีประโยชน์เยอะด้วยครับ เร็วความเร็วในการโหลด เร็วมากขึ้นนะครับ adapt เอา ผมก็จะเอาไปใส่กระสุนไว้แบบนี้ แล้วก็วางไว้แถวหัวเตียงเพื่อเป็นโม่สำรองนะครับผม เผื่อ6นัดแรกที่ใส่ไว้ไม่พอ ที่ใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ เรายิงหมดโม่แรก6นัดปุ๊บเราก็เปิดเอาโม่ออกมาปุ๊บเราก็เคลียร์กระสุนเก่าออก เราก็เอากระสุนใหม่ใส่เข้าไป เสร็จเลยนะครับผมทีเดียว6ลูก ไวมากเลยครับ นี่ แล้วเราก็ปิดโม่เข้าแล้วก็ยิงต่อได้เลยนั่นแหละครับผม นี่เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีใช้งานกันครับที่ใช้งานเราก็ใส่ลูกไว้เรียงลูกลงไปอย่างนี้นะครับเรียงลูกกระสุนลงไป6นัด เต็มความจุของโม่ เสร็จแล้วเราก็ดันสปริงข้างล่างขึ้นมา แล้วก็หมุนให้เข้าล็อกนี่มันก็จะล็อกลูกไว้ไม่ให้ลูกหล่นหายไปไหนนะครับ ไม่ให้ลูกหล่นหาย เวลาเราจะใช้งานปุ๊บ มันจะมี สลักดันอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ สลักสีดำๆเนี่ย สลักอยู่ตรงกลาง เมื่อสลักมันดันเข้ากับ โม่เหล็ก มันก็จะ หลุดของมันเองเลยครับ นี่ เรียบร้อย เพิ่มความเร็วในการโหลดกระสุน ดีกว่าที่เราจะมาเคลียร์ลูกเก่าออกแล้วก็ยัดลูกใหม่ใส่ทีละนัดอย่างนี้นะครับ มันจะ ช้าไปหน่อยนะครับผม แล้วก็ฝึก นี่ แล้วก็ฝึกใช้งานเจ็ตโหลดแบบนี้มันก็จะทำให้เราประหยัดเวลา ครับผม การต่อสู้จริงๆนี่คือ เวลาสำคัญมากนะครับ ความเร็วสำคัญมาก ผมก็เลย ซื้อแบบนี้มาไว้ ติดบ้านให้กับเจ้าลูกโม่ของผม นี่ สบายครับ ปึ๊บปึ๊บล็อกเรียบร้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ มีแค่นี้แหละครับ